ข้อความที่หก การกระทำอย่างตั้งอกตั้งใจ มันเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่พวกคุณจะต้องเข้าใจ ในความล้ำค่าของการมีสติ อย่างเต็มที่ อยู่กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ ซึ่งมันไม่สำคัญเลยว่า พวกคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ หรือว่ากำลังทำมันอย่างไร เพราะว่ากุญแจสำคัญก็คือ การมีสติรู้อยู่กับมัน และคือการสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่สูงๆอันบริสุทธิ์ เข้าไปในงาน หรือในหน้าที่ ที่พวกคุณกำลังทำอยู่นั้น และ รวมถึง การเอิบอาบงาน หรือหน้าที่ที่พวกคุณกำลังทำอยู่นั้น ด้วยคลื่นความสั่นสะเทือน อันใสสะอาด และกระจ่างชัด ของความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึก ชื่นชมยินดี เพราะว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ที่เกิดจากความตั้งอกตั้งใจ ซึ่งหมายถึง การทำด้วยความรู้สึกเบิกบาน มีความสุข ซาบซึ้งใจ และรู้สึกชื่นชมยินดีนี้ จะส่งคลื่นความสั่นสะเทือน กระเพื่อมออกมาจากชีวิตของพวกคุณ แล้วไปทำให้พลังงานภายนอกทั้งหมด ที่มันไปกระทบ สัมผัส เกิดการยกระดับขึ้น และเปลี่ยนรูปแบบ ไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้น พวกคุณคนใดก็ตาม ที่กำลังฝึกฝน การสงบนิ่งอย่างมีสติรู้แบบนี้อยู่ ก็จะกลายเป็นตัวอย่าง ให้แก่คนอื่นๆ และจะกลายเป็นท่าเทียบเรือ ที่ปลอดภัย รวมถึง กลายเป็นคลื่นความถี่ที่สมดุล ให้กับคนอื่นๆ เพื่อให้คนอื่นๆ ได้พึ่งพาอาศัย คลื่นความถี่ที่สมดุลนี้ แล้วสั่นสะเทือนตามไปด้วย แล้วจากนั้น จำนวนของพวกคุณ ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จงสุภาพ อ่อนโยนกับตัวเอง โดยการน้อมนำ เอาจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวพวกคุณเอง เข้าไปใส่ ในงานที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั้น และเข้าไปใส่ ในปัจจุบันขณะ นั้นๆด้วยความรัก แล้วจากนั้น ก็เอิบอาบชั่วขณะ แห่งปัจจุบันขณะนั้นๆ ด้วยความรู้สึกเบิกบาน และเป็นสุข ด้วยความรู้สึก ซาบซึ้งใจ และความรู้สึก ชื่นชมยินดี แล้วเมื่อนั้น พวกคุณ ก็จะได้รู้ถึง และได้ประจักษ์ถึง ความมีเกียรติ ของการได้มาอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ และก็จะได้ประจักษ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆสิ่ง ที่พวกคุณ ได้กระทำลงไป